บอสณวัฒน์ปล่อยโฮกลางสื่อเลยนะครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่านะครับกับนางงาม Miss Universe ของเม็กซิโกนะครับ หลังจากที่นางนะครับมีการไปโปรโมทนะครับเว็บของการพนันเนี่ยที่กองประกวดนะครับพบว่าทางบอสณวัฒน์เนี่ยไม่พอใจได้ได้มีการแจ้งเจ้าที่เข้ามาระงับเหตุนะครับเกิดเกิดเรื่องบานปลายนะครับ โดยนางก็ได้กลับประเทศไปเรียบร้อยนะครับ ล่าสุดนะครับมีการไปประจานนะครับกลางวงสื่อเรื่องนี้เลยนะครับ ไม่เกิดความพอใจกับนางงามทุกคนเลยนะครับ ล่าสุดนะครับทางประธานนะครับ ประกวดของ Miss Universe เนี่ยหรือว่าคุณลาอูโลชากันตูเนี่ยสั่ง ลดบทบาทของบอสณวัฒน์ทันทีนะครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับทำให้บอสณวัฒน์เนี่ยถึงกับปล่อยโฮนะครับกลางวงสื่อที่ออกมาขอโทษนางงามทุกคนเมื่อวานนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนกันนะครับ เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ
รู้สึกท้อ มันเหมือนถูกแกล้งตลอดนะ โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผมอโปโลใจ หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่า จำเป็นต้องเขียน เขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้ น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา
หมายถึง มิส มิสยูนิเวิร์ส
มันเหตุผลมันมีหมดแล้วครับ สัมภาษณ์คนอื่นมั่งก็ได้นะ สัมภาษณ์คุณเทเรซ่ามั่งก็ได้เมื่อคืนก็ไปเรือด้วยกัน ดูสิว่า มันทำงานกันยังไง ยอมถ่ายรูปไหม เราไปกินอาหารก็ฟรี ก็ลำบากใจอะไรก็ไม่ยอมกิน ให้ถ่ายรูปกับเจ้าของเรือก็ไม่ถ่าย มันเหนื่อยมาก นี่มีมีปัญหาที่ภูเก็ตสปอนเซอร์ไม่อยากให้ไป เพราะเขาก็ไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับเราเหมือนกัน ผมก็ต้องลงไปเคลียร์ ผมมองไม่เห็นเหตุผลเลยนะครับ ผมจ่ายเงิน เป็นเงินสดๆสองล้านเหรียญผมมีเอกสาร ผมลงทุนอีกร้อยกว่าล้าน ทรมาน